สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมารายงาน อาการป่วย ของตาเวก ไปให้คีโมรอบที่สอง กลับมาก็คือ เป็นสภาพนี้ จั่งสิเห็นนี่ล่ะ อัน เป็นสภาพที่จั่งที่เห็นไปเบิ่งกันพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่า สภาพ ที่เรานอนอยู่ มื้อนี้บ่มีแฮงเลย เห็นบ่พี่น้อง มื้อนี้คือหมดสภาพอีหลีมื้อนี้ นี่คือสภาพกลับมาหว่าง บ่ายสามโมง นั่งบ่ได้บ่มีเหื่อมีแฮงกินข้าวบ่ได้บ่ได้กินข้าวบ่ได้กินยา เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพเจ้าของ คันกินข้าวบ่ได้กินน้ำกินข้าวกินน้ำบ่ได้ก็แย่นะ นั่นนะ นี่เด้อพี่น้อง นี่แหละสภาพ เอาลืมตาให้แฟนคลับสิ ลืมตาให้พี่น้องเขาดูหน่อยสิ เห็นไหม เห็นไหม สวัสดีก่อนทีสวัสดีครับพี่น้อง พี่ๆน้องๆก็ได้เห็นนี่คือสภาพตอนนี้ ป้อนนมเอ็นชัวตะกี้มันอยู่เลย หมดสภาพ หมดสภาพ นี่ล่ะพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะ นี่คือสภาพเราเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปสิเฮ็ด มื้อนี้ไปรับมาก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานลุกบ่ไหว ลุกบ่ไหวเลยได้ป้อนนม ป้อนนมเอา เป็นสภาพนี้ เทิงบ่อยากพาไปอีก เทิงเมื่อย เทิงอยากให้หาย เทิงไปแล้วก็เป็นแนวนี้ล่ะ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง คิดบ่ออก ว่าเป็นสภาพอยู่จั่งซี้สิเฮ็ดจั่งใดดี หายใจก็บ่อิ่มเด้พี่น้อง คนเบิ่งก็หายใจบ่อิ่ม พาไปแต่ละเทื่อก็เมื่อยคือกัน พี่น้องเอ้ยโทษที ง่วงนอน กินข้าวเหนียวบักม่วงเด้อล่ะ อัน นัดวันที่ยี่สิบสามอีก เพิ่นจะพาไปเปลี่ยน เพิ่นว่าสิให้ไปเปลี่ยนสายขี้ แต่เลาว่าเลาบ่ไป เบิ่งให้เลาดีขึ้นก่อน พอเลาดีขึ้นเลาก็อยากหายคือเก่าหั้นล่ะ ไปเลาก็เมื่อย กลับมานี่เลาก็เมื่อย เลาหมดกำลังใจ คีโมให้สองคืน หนึ่งวันสองคืน เออ สองมื้อสอง สองมื้อสองคืน ไปคืนวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์วันเสาร์ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ก็หมด เพิ่นก็เลยโทรมาให้ไปรับ ก็ไปรับคืนมา ไปที่แรกก็ไปผู้เดียว ไปลูกไปส่งหน้าโรงบาล ลูกก็ไปทำงาน บัดขึ้นไปแล้ว เป็นสภาพจั่งเห็นนี่ อุ้มบ่ไหว อุ้มใส่รถก็บ่ไหว ก็เลยต้องให้ลูกกลับคืนไป ลูกก็เกือบรถชนตาย เกือบรถคว่ำตาย พอลงสะพานบางปะแก้วแล้วว่าวูบว่าซั้น จักว่าเป็นจั่งใดลูกก็พอรู้ว่าเป็นวูบ วูบสะดุ้งขึ้นมา พอวึบ หักรถขึ้นมาทัน แกว่าเป็นจั่งใดลูกก็ได้ มื้อคืนก็ มื้อคืนจักนอนดึกบ่ดึก แต่ว่าคิดว่านอนตีสองถึงตีสามพู้นล่ะหมอ คือสิเว้ากับหมู่อยู่ มันก็ มันไปออกกำลังกายมามื้อเช้านี่ ลูกชายไปออกกำลังกายมา มาฮอดก็มาอาบน้ำแต่งตัวก็ไปส่งแม่โรงบาล แล้วก็ไปทำงานต่อ ไปบ่ทันฮอดหม้องทำงานแล้วว่าวูบ ก็โทรไปว่าแซมเกือบตาย เกือบตกสะพานตาย ว่า วูบว่าซั้น จักพักก่อนสิไปรับดอก หมอก็นั่งจักพัก หมอก็จั่งขับรถไปรับ ไปอุ้มพ่อลงมาจากโรงบาล มื้อนี้วันอาทิตย์ วันที่สิบเอ็ด มันสิสงกรานต์แล้ว บ่มีเจ้าหน้าที่เลย หาผู้ชายสิอุ้มก็บ่มีจักคน เลยต้องตามลูก สิแม่นพี่น้อง เราบ่มีพี่มีน้อง อยู่สามคนพ่อแม่ลูก หาพี่หาน้องบ่มีลูกหลานก็บ่มี เพิ่นสิช่วยเราได้ดอก บ่มีผู้ช่วยเราได้ดอก คือโตไผโตมัน อยู่ อยู่กรุงเทพต้องจั่งซี้ บ่มีไผ อยู่บ้านเราก็คือกันนั่นล่ะ บ่มีพี่มีน้องดอก มันเป็นหยังติ ต่างคนต่างทำมาหากิน เขาก็ทำมาหากิน เขาก็สิมาดิ้นหยังนำเราเนาะ ธรรมดาล่ะ เรา เราก็บ่ได้ไปดิ้นนำเขาเดะ เพราะว่า อั่น ยามทำงานเนาะ แต่ว่าหั้นเจ้าหน้าที่โรงบาลนี่บ่มีเลยมื้อนี้ หาผู้ชายบ่มี มีแต่เจ้าหน้าที่ อั่น พยาบาลเหลืออยู่แค่สองคน สิไปอุ้มหยังกันไหวล่ะบัดนี้ อุ้มบ่ไหวล่ะ ก็เลยต้องโทรตามลูกกลับคืนไปอีกคือเก่า กลับคืนมาบัดลืมเอกสารเอาให้พยาบาลอีก เขาโทรมาตามก็แล่นกลับคืนไปอีกพี่น้องเอ้ย กลับคืนไป ก็เลยขับรถไปส่งลูกหม้องทำงาน ก็เลยได้แล่นรถไปเอง ก็กลับมาฮอด นี่แหละสภาพมันเป็นแนวนี้ล่ะพี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งใด แล้วแต่ มันน่ะ ความว่าจะตายมันก็บ่ตายง่ายดอกพี่น้อง มันก็ตายยากอยู่ความตาย มันบ่แม่นตายง่ายง่ายเด้อคน คันรู้ว่ามันสิตายง่ายบ่ไปหัวมันเดะ ก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใด ความหมายของ สุด สุดแล้วล่ะพี่น้อง คิดว่า คือหลายอย่าง อยากเฮ็ดหยังก็บ่ได้เฮ็ด อั่น ทีวีอะพี่น้อง เปิดทีวีอยู่มันก็เลยแสงมันก็เลยแบบ มันก็เลยวับวับแวบแวบนะ เนี่ยนั่งอยู่ในบ้านน่ะนะ ซี้ล่ะพี่น้อง นั่งขะม้ออยู่จั่งซี้ล่ะผู้เดียว หาพี่หาน้องก็บ่มีก็บ่กล้าวานเพิ่น บ่กล้าเอิ้นใส่เพิ่นดอก เป็นหยังก็อยู่แค่นี้ล่ะ ก็บ่กล้าถิ้ม มื้ออื่นสิไปเฮ็ดงาน จักสิไปได้ไปบ่ได้ ลูกค้า จองก็จักสิไปได้ไปบ่ได้ สิได้ถิ้มไปหาเงินจักสองชั่วโมงก่อน สามชั่วโมงพู้นล่ะมื้ออื่น สิได้ถิ้มไปจักสามชั่วโมง สี่ชั่วโมงซั่วสิได้ไปกลับ เนี่ยแนวมันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใด มื้อนี้อ้วนขึ้นเดะเนี่ยตั้งแต่พัดข้อยผ่าคอมาข้อยก็อ้วนขึ้น ผ่าคอมาแล้วก็กินได้ แต่กี้กินบ่ได้ เดี๋ยวนี้กินได้ กินบักใหญ่เลยพี่น้อง กินกินแข้วก็บ่ได้ใส่บ่มีเงิน แข้วหัก แข้วปลอมก็หักหมดล่ะ เงินคนละครึ่ง ก็ใช้บ่หมดดอกพี่น้อง เพิ่นว่า อั่น ช่วงที่เก็บตกช่องสาม เพิ่นว่าให้ใช้ฮอดพฤษภาว่าซั้น ผลสุดท้ายได้ใช้แค่เดือนครึ่ง เดือนครึ่งใช้บ่หมดพี่น้อง เป็นหยังติเพิ่นให้ใช้แค่ของเพิ่นก็ร้อยห้าสิบของเราร้อยห้าสิบ เราก็บ่มีเงินสิไปเติมร้อยห้าสิบทุกมื้อแหม ก็เลยบ่มี ก็เลยใช้บ่หมดเหลืออยู่ประมาณพันเศษเศษอยู่พันร้อยหรือสองร้อยนี่ล่ะ พันร้อยได้มั้ง มันจำบ่ได้ก็ประมาณพันน่ะ พันเศษเศษ ของเจ้าของเหลืออยู่ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าบาทห้าสิบแปดบาทอยู่เดะ ว่าสิมีเฟสสามก็จักจั่งใดเนี่ย นั่นล่ะ ก็ได้อันนั้นล่ะ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินก็บาดนี้ก็ของเพิ่น เพิ่นให้มา อั่น ของผู้เฒ่าอะ ที่เข้าบัตรคนจนน่ะ ก็เหลือจักบาท เหลืออยู่ห้าร้อยมั้ง ห้าร้อย ห้าร้อยกว่าบาทอยู่ มื้อนั้นไปซื้อนมให้เพิ่น เก้าร้อยเหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ท้อแหม นี่ล่ะคันแม่นบ่มีเมียคือสิลำบากเติบอยู่ นี่ยังมีลูกมีเมียเบิ่งอยู่ มีลูกผู้เดียว ลำบาก ไหนสิเฮ็ดงานไหนสิแล่นนำพ่ออีก อัปเดตอาการให้พี่น้องเบิ่ง น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใด ยากนำเงินนำทองนี่ล่ะ รถก็มาเสียช่วงนี้ ได้ซ่อมรถหมด หลายพัน ซ่อมหมดหลายพัน มันเลย แถมมันโดนรถชนอีกต่างหาก รถเขาก็มาชนหน้าเขาบ่รับผิดชอบ เราเลี้ยวออกไป เลี้ยวออกจากซอยไปจนเราตั้งหลัก ขับตรงแล้ว ตรง ตรงรู้สึกว่าเราตรงประมาณได้เป็นวาแล้ว เราตั้งหน้าตรงแล้วก็เร่งตัวออกแล้ว เขาก็จะว่าแขมาจั่งใดมาชนเขาก็บ่รับผิดชอบ เราก็ต้องไปซ่อมเอง ก็เลยบ่ซ่อมมันดอกให้มันอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องบ่มีเงิน ว่าแต่มันขับได้ช่างหัวมันเถาะแต่ไปไปไปมาบ่แม่นที่ว่า มื้อรุนมานี่เป็นแบบ ขับบ่ได้สตาร์ตดับสตาร์ตดับ เอาไปให้เขาเบิ่ง เขาก็ว่าดีดีอยู่ว่าเราขับไปแล้วมันพอเราเร่งเครื่องขับไป เร่งรอบเร่งหยังไปก็ไปได้ แต่ว่าเป็น ไปหาอู่นั่นเขาก็ปรับให้ว่าบ่เป็นหยัง กลับมาหาเขาก็เอา ไปเปลี่ยนหม้อต้ม เปลี่ยนหม้อต้มแล้วก็คือเก่า ไปไปมามาบอกว่าวาล์วยันเขาก็เลยเปลี่ยนหม้อต้มเสีย เสียหม้อต้มซื่อซื่อก็คือเก็บหม้อต้มเก่าไว้ เก็บไว้จั่งซั้นล่ะ หม้อต้มบ่ได้เสีย มันเป็นวาล์วยัน มันสตาร์ตดับสตาร์ตดับ มื้อนี้ก็เกือบอีกแล้ว แต่ว่าเป็นอิหยังทั้งทั้งที่เปลี่ยนหม้อต้มมาแล้ว วาล์วเขาก็เฮ็ดให้แล้วช่างน่ะ หมดไปหลายพันเดะพี่น้อง หมดไป สามพันสี่พันได้ สองรอบ ซ่อมรถสองรอบ คันแม่นไปซ่อมที่เขาชนอีก บ่ บ่อยู่ เขาชนอีกก็สิประมาณ ไหน ซ่อมไหนอันนั้นอีกพันกว่า อันนั้นอีกพันหนึ่ง สีอีก สีอีกประมาณสองหรือสามพันบาท อีก เงินหมื่นบ่พอ ก็เลยบ่มีเงินหมื่นที่ไปเสีย ก็เลยเอาแค่นี้ล่ะพี่น้อง ให้ขี่มันไปพังพังนี่ล่ะ ว่าแต่มันขับได้ มันบ่ดับ ช่างหัวมัน พอได้ลากพ่อมันไปโรงบาล โอ้ย เมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย คิด คิดมาแล้วก็เมื่อย <coughs> โทษทีพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ผัดคาคอมาคือจั่งเสมหะมันเต็มคอนี่ล่ะ แบบว่าคอมันบ่เซาแล้วเรากิน มันก็ตั้งเดือนหนึ่งเนาะ พอเดือนหนึ่งก็โอ้ ฟ้าวกิน พอมันกลืนน้ำลายได้ก็กินตั่ว บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง ฝาก ฝากติดตาม ฝากกดติดตามให้ ให้ช่องคุณแม่อำพรพันอึดเด้อพี่น้องเด้อเพื่อให้เป็นกำลังแรงใจ ต่อ
ว่าให้กินแล้วต้องกินแล้วมาร้องเอาอะไรแล้วขี้ก็จะกระโถนอยู่เนี่ย
ชีวิต ให้ แม่อำพรพันอึดแน่ท้อให้มี คลิปใหม่ๆมีกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมาใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้อง ติดตามแม่อำพรพันอึด นี่แน่เถาะว่า
พอหรือยัง
เพราะว่า บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป
นี่ไม่มีเราเพลง
โทรศัพท์มันก็บ่ดีอะพี่น้อง
พอหรือยัง
ถอยมาใหม่แล้วก็คือเก่าล่ะโทรศัพท์
เขาไม่เขาไม่มีประสบการณ์
มัน อัดคลิปโดนหลายก็บ่ได้ ก็มื้อนี้ก็สำหรับมื้อนี้ก็ ขอ
ไม้ทองคำ
ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามกด ขอให้พี่น้องสาธุ
นี่แหละวัน
ขอให้พี่น้อง
เออเนี่ย
เอ่อขอ
เขาก็ส่งสงกรานต์เขาปิด
ให้ตะเวกนี่หายวันหายคืน
เขาบอกประกาศอยู่
หายพยาธิโรคค่าหายจากโรคนี้ไวๆแน่เถอะเด้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม
เขาประกาศบอกแล้ว
อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อันเว้าบ่เก่งบ่จักคำสิเว้าแล้วล่ะปกติเป็นคนที่เว้าเก่งแต่คนเว้าออกบ่คลิปเว้าคลิปอีหลีเว้าบ่เป็นดอกพี่น้อง ก็ เท่านี้ก่อนเด้อก็อย่าลืม อันกดติดตามให้คุณแม่อำพรพันอึดแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แม่อำพรพันอึดแหน่เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สาธุ
บางทีร้องยาก ร้องเสียง